ที่นี่ที่ไหนอะ ทำไมมันมืดไปหมดแบบนี้ล่ะ อ๋อ <laughs> เอ๊ะดูสินี่ใครกันนะ เจ้าเป็นใครอะ ทำไมเจ้าถึงหน้าตาเหมือนข้าแล้ว ข้าอยู่ที่ไหนอะ ไม่คุ้นหน้าฉันจริงๆหรอ ฉันอุตส่าห์ช่วยเธอในครั้งที่แล้วเลยนะ ทำไมใจร้ายกับฉันจังเลยล่ะ ครั้งที่แล้ว เจ้าพูดหมายความว่ายังไงครั้งที่แล้ว เจ้าเป็นใครกันแน่เนี่ย
อะไรกัน
อุตส่าห์ช่วยในครั้งที่แล้ว แล้วก็หลายๆครั้งที่ผ่านมา ถ้ากลับลืมฉันง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไงอะเฮเธอร์ ไม่สิ เฮเธอร์โจลี่ เจ้าพูดเรื่องอะไร ข้าไม่ได้มีนามสกุลซะหน่อย
โถน่าสงสารจริงๆเลยนะ
เจ้าพูดมานี่หมายความว่ายังไงกันแน่
โดนลบความทรงจำแบบนี้น่ะ ถ้างั้นเธอฟังคำฉันไว้ให้ดีนะ เฮเธอร์
ถ้าในเมื่อ ฉันใช้ชีวิตแบบมีความสุขไม่ได้ เธอก็จะมีไม่ได้เหมือนกัน
เธอก็จะมีไม่ได้เหมือนกัน
ฉันจะคอยตามรังควานเธอ จนเธอต้องรู้สึกทุกข์ทรมานเหมือนกับที่ฉันต้องเจอยังไงล่ะ เจ้าต้องการอะไรจากข้ากันแน่ ข้าใช้ชีวิตของข้าแล้วเจ้าจะยุ่งด้วยทำไมเนี่ย <laughs> ทำไมน่ะเหรอ ก็อย่างที่พูดไป ถ้าฉันมีไม่ได้ แกก็มีไม่ได้เหมือนกัน
แกก็มีไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ ไม่มีทางอ่ะ ข้าไม่ยอมหรอกนะ ข้า อย่ามายุ่งกับข้านะ คิดจะหนีฉันงั้นเหรอ <laughs> ฉันอยู่ทุกที่นั่นแหละ ฝันงั้นเหรอ ยีนั่น เป็นใครกันแน่นะ ข้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมเรื่องแบบนี้ต้องเกิดขึ้นกับข้า